เจ้า ตอมใต้ก้องกังวาน สถานฟ้านะเจ้าตอมใต้ก้องกังวานสถานฟ้านะ นะเจ้าเอาละเจ้าคณะกรรมการคงจะได้ไปดูอย่างใกล้ชิดนะเจ้าจะได้ดูลีลาความพร้อมเพรียงนะเจ้าหลังจากการแสดงการแข่งขันของทีม ต่อมใต้ก้องกังวานแล้วนะเจ้าก็เป็นการแสดงฟ้อนวิถีคนเมืองของน้องๆจากโรงเรียนบ้านต่อมใจก็ช่วยเตรียมตัวโดยพร้อมกับการแสดง เรื่องของเครื่องเป่าทั้งหลายนะเจ้า เจ้าสำหรับคันตีอยากจะมีภารกิจส่วนตัวเรื่องของห้องน้ำนะเจ้าได้รับการสนับสนุนรถจากเทศบาลเมืองพะเยานะเจ้าเป็นสุขาเคลื่อนที่อยู่ด้านเหนือนะเจ้าก็สามารถใช้บริการได้เจ้า
เจ้าสำหรับวัตถุประสงค์ของการตีกลองปู่จานะเจ้าก็ เปิ้นก็ตีกลองกันเพื่อบอกว่าเป็นวันพระวันโกนหรือว่าเป็นการตีเพื่อเตือนศรัทธาเจ้าบ้านให้ฮู้ว่าวันพรุ่งนี้วันพระนะเจ้าเพื่อเตรียมตัวทำบุญตักบาตรฟังธรรมถือศีลภาวนาโดยเปิ้นจะตีในวันแรม7ค่ำวันแรม14ค่ำหรือวันขึ้น7ค่ำแล้วก็วันแรม14ค่ำนะเจ้า จะใช้วิธีตีกลองนี่ก็ค่ำก่อนตีเจ้าบ้านจะเข้านอนโดยตีเป็นจังหวะจ้าๆเนิบนาบนุ่มนวลแล้วก็ลุ่มลุกนั่งฟัง หรือการตีกลองแหมอย่างหนึ่งนะเจ้าก็จะเป็นสัญญาณบอกได้ว่าเวลาที่พระสงฆ์จะเริ่มเทศนาธรรมหรือขึ้นธรรมคำสั่งสอนซึ่งภาษาพุทธเปิ้นก็ฮ้องกันว่าขึ้นธรรมซึ่งพุทธศาสนิกชนก็จะต้องเตรียมตัวตั้งสติห้ามฟังคำสอนของธรรมแห่งประการหนึ่งก็สันนิษฐานว่าเป็นการเป่าประกาศต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายว่าบัดนี้ธรรมะของพระพุทธเจ้าจะถูกเผยแผ่ออกไปเพื่อให้ถึงสามโลกทั้ง16จั้นนะเจ้า แถมอย่างหนึ่งก็คือการตีกลองเพื่อเป็นสัญญาณบอกว่าได้ธรรมะของพระพุทธเจ้าได้จบลงแหมหนึ่งผูกแล้วซึ่งเป็นการสรรเสริญธรรมะกันตัวนะเจ้า สำหรับการตีกลองปูจาการตีกลองแหมข้อหนึ่งนะเจ้าก็เพื่อเป็นสัญญาณบอกกล่าวเทวดาทุกชั้นฟ้าว่าได้มาร่วมอนุโมทนาการทำบุญในครั้งนั้นๆ ซึ่งภาษาอู้เปิ้นกล่าวฮ้องกันว่าเป่าอินเป่าพรหมนะเจ้าสำหรับการตีกลองปูจาหรือแหมข้อหนึ่งวัตถุประสงค์ของการตีกลองปูจาแหมข้อหนึ่งก็คือ ตีเพื่อเป็นสัญญาณบอกเหตุ เมื่อมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในหมู่บ้านอย่างเช่น ไฟไหม้นะเจ้าก็จะระดมคนไล่ล่าโจรตีมาปล้นวัวปล้นควายของชาวบ้าน ตีเมื่อวัวเมื่อควายหายแล้วก็ตีเมื่อไปต้วยหาวัวหาควายปะแล้วเปิ้นก็จะตีรัวๆเร็วๆดังๆหลายครั้งติดต่อกันนะเจ้า ซึ่งการตีกลองก็มีความหมายต่างๆกันนะเจ้า แล้วก็แหมข้อหนึ่งก็จะตีเมื่อเวลามีงานวัดนะเจ้า ก็จบไปแล้วนะ